FlowAccount Present คลับนักบัญชี รายการที่จะเป็นพื้นที่ให้กับนักบัญชี แชร์เรื่องราวและประสบการณ์ต่างๆ ที่คนเป็นนักบัญชีต้องได้รู้ พบกับตอนในวันที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทมากขึ้น นักบัญชีจะอยู่ในเกณฑ์ที่ตกงานจริงหรือไม่
ไอการที่มีดิจิตอลเข้ามาเนี่ย disrupt เนี่ยมันทำให้มันช่วยชีวิตนักบัญชีได้เยอะมากนะ แต่ในมุมนึงก็จะเจอปัญหาว่าด้วยความที่โปรแกรมมัน automate เยอะมากใช่ป่ะมันดิจิตอลหมดเวลาเขาเปิดสมมติเปิด invoice ระบบโปรแกรมพวกนี้ก็จะบันทึกรายการให้อัตโนมัติ แต่พอถ้าเกิดว่าลูกค้าบอกเฮ้ยมันไม่ถูกเขาต้องการแก้ไข มันกลายเป็นว่าประเด็นนี้คือปัญหา คือนักบัญชีที่พื้นฐานหลักการไม่ได้แน่นมากๆพอเจอระบบอัตโนมัติช่วยตลอดพอเขาเจอปัญหาเนี่ยเขาจะเขาจะไปต่อไม่ถูก shortcut จนเกินไปในบางอย่างแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นโปรแกรมอัตโนมัติน้องเขาไม่ได้คำนึงเลยว่าเฮ้ยพอทำเสร็จปุ๊บผลจะเป็นยังไง นึกหลักการบัญชีก่อนซึ่งสุดท้ายมันก็ย้อนกลับไปที่เนื้อหาที่เราเรียนสมัยมหาวิทยาลัยถูกป่ะเดบิตเครดิตอะไรแล้วปรับปรุงมันยังไง นี่คือนี่คือสิ่งที่ผมเจอต้นๆเลยนะ
คือถ้าอย่างของกิ่งอะค่ะ สิ่งที่คิดว่านักบัญชีอาจจะต้องมีความกังวลก็คือ วันที่ digital disrupt จริงๆอะค่ะ วันนั้นคุณอาจจะต้องมองหา value อย่างอื่น เพื่อทำให้นักบัญชีอะมีความ
อืม
strong มากขึ้นในหลักวิชาชีพของตัวเองต้องยอมรับว่าณวันหนึ่งอะทุกอย่างมันอาจจะ automate ทั้งหมด เราอาจจะปฏิเสธไม่ได้ วันที่เอกสารทุกอย่างเป็น paperless มันอาจจะพอออก tax invoice ใบหนึ่งปุ๊บอาจจะเดบิตเครดิตเองอัตโนมัติเลย จริงๆ ผู้สอบบัญชีอาจจะบอกไม่ต้องมีด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรคอมพิวเตอร์เดบิตเครดิตให้หมดแล้ว ความผิดพลาดก็จะน้อยลงใช่ไหมคะคราวนี้สิ่งที่เราจะทำให้วิชาชีพเราอยู่ต่อไปได้เนี่ยวันที่มัน disrupt จริงๆอะวันนั้นก็อาจจะต้องเตรียมตัวว่าเราจะสร้าง value ให้ตัวเองไง เราอาจจะไปแนวแบบ management ไหมเราอาจจะสร้าง value จากการที่ตัวเลขมันถูกต้องบนงบการเงินแล้ว เอาตัวเลขบนงบการเงินไป analyze ต่อยังไง อันนี้คือสิ่งที่นักบัญชีอาจจะต้องมองเผื่อมากกว่าการที่จะเดบิตเครดิตหรือว่าอาจจะทำงานเหมือนเดิม
คุณก็มองว่าถ้าเรามองถึงนักบัญชีเนี่ยมันก็ต้องมองลึกเข้าไปที่ fundamental หรือรากของมัน เพราะว่านักบัญชีหรือว่านักนักศึกษาบัญชีทุกคนเนาะสิ่งที่จำเป็นมากที่สุดเนี่ยมันคือ basic พื้นฐานทางด้านการ
อืม
อืม
บัญชีเนาะหลักการบัญชีเบื้องต้นเนี่ย
จำเป็นมาก
อันนี้คุณต้องคุณต้องได้ก่อนเลย
อืม
นะคะหลักการบัญชีเบื้องต้นคุณต้องแม่นว่าห้าหมวดบัญชีมีอะไรบ้างเนาะ
ค่ะ
แล้วแต่ละตัวเนี่ยมัน ขามันอยู่ด้านไหนเวลามีการปรับปรุงมันปรับปรุงยังไงอันนี้ fundamental เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากจากนั้นเนี่ยในระดับการศึกษาเนี่ยเขาจะต้องสอนเรื่องของ process thinking
อืม
ก็คือคุณจะต้องรู้ว่าหลักการทำงานของไอ้พวกโปรแกรมทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
ทำไมเวลามันรับเงินมามันต้องเดบิตเงินสด
อืม
มันต้องมี logic ของมันว่าทำไมเพราะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทำไมเวลาเราจ่ายเงินออกไปทำไมมันต้องเครดิตเงินสดอย่างเงี้ยอันนี้เด็กจะต้องเข้าใจ
อืม
นักเรียนนักศึกษาหรือว่านักบัญชีเนี่ยที่จะจบมาจะต้องเข้าใจ basic พื้นฐานตรงนี้ก่อน
อืม
เมื่อเราเข้าใจว่าหลักการมันเป็นยังไงปุ๊บเนี่ยถัดไปเนี่ยลำดับการคิดเราก็จะรู้ว่าอ๋อการการเคลื่อนไหวของ flow เอกสารเนี่ยมันไปยังไง ถึงแม้ว่าเราจะไปใช้โปรแกรมอะไรก็แล้วแต่ถ้า process thinking เราดีเนาะ
ค่ะ
เราก็จะเข้าใจ background ของไอ้โปรแกรมนั้นๆว่าเออเอกสารทำไมมันถึงไหลแบบนี้พอเอกสารมันไหลแบบนี้ปุ๊บถ้ามันผิด
อืม ค่ะ
เราก็จะย้อน flow ได้
ค่ะ
ว่ามันผิดตรงนี้ปุ๊บมันต้องย้อนกลับไปทำตรงไหน
อืม
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าประเด็นสำคัญถ้าจะฝากในสถาบันการศึกษาเนาะ
ค่ะ
มันก็คือเรื่องของ fundamental ก็คือหลักการทางด้านบัญชีทั้งหลายเนี่ยแล้วถัดมาเนี่ยเราค่อยจะมาเสริมต่อไปว่าเอ้ยโอเค
อืม
เรื่องของเทคโนโลยีตัวไหนที่มันจะเข้ามานะคะแต่อย่างที่บอกแหละเทคโนโลยีอะไรเข้ามาก็แล้วแต่ถ้าพื้นฐานเราดีอะ ยังไงนักนักบัญชีเราก็ปรับตัวได้หมดเราทำได้หมด
ปรับตัวได้หมดเนาะ ใช่
พอมันจะเริ่มมีคำว่า disruption เข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มมีกระแสบอกว่าต่อไปนักบัญชีจะอยู่ในเกณฑ์อยู่ใน list ที่ตกงาน คือจริงๆผมผมมองในมุมผมมองอย่างนี้นะ ผมว่านักบัญชีที่เก่งไม่ตกงาน แล้วจะมี value มากกว่าเดิมอีกปัญหาคือว่าโปรแกรมพวกนี้มันเข้ามาช่วยในการในการ booking ในการลงบัญชี ซึ่งถามว่า เมื่อก่อนงานพวกนี้ต้องใช้คนทำ ตอนนี้มันมีเครื่องมือนี้เข้ามาช่วย สิ่งที่ นักบัญชีต้องมีคือหนึ่งต้องมีพื้นฐานที่ดีและต้องปรับตัวเพราะว่าถ้าเรายังจะอาศัยการบันทึกบัญชีเดบิตเครดิตเหมือนเดิมเนี่ยผู้ประกอบการก็จะมองว่าใช้เครื่องมือทำดีกว่า แต่สิ่งที่ต้องเพิ่ม value ให้กับพวกเราคือเราต้องดูให้ออกว่าพื้นฐานมันคืออะไร แล้วไปต่อยอดให้ได้ว่าไอ้เนี่ยสิ่งที่ มัน present ออกมาบนบนจอคอมพิวเตอร์เนี่ย มันบอกอะไรผู้ประกอบการเราต้องอ่านให้เขาฟังให้ได้ ผมว่าตรงนี้มันสำคัญมากเพราะฉะนั้นพื้นฐานเนี่ยยังต้องมีอยู่แต่ว่าเราจะไม่ตกงานถ้าเราเก่งคนไม่เรียนบัญชีมา บางคนก็เข้าใจพื้นฐานบัญชีนะแต่ถ้าเอาลึกๆมากๆเพียวๆเลยเนี่ยสุดท้ายไปวิเคราะห์งบการเงิน cash flow ไปวิเคราะห์ภาษีผมว่าพื้นฐานบัญชียังเป็นสิ่งจำเป็น คือตอนเราอยู่ในองค์กรน่ะก็จะได้ยินเสียงตลอดว่าไม่อยากคุยฝ่ายบัญชีเลยน้องๆเราไปบอกเขาว่าพี่เจอใบนี้พี่ต้องบวกกลับนะ
คนสมัยก่อนเขาชอบพูดว่านักบัญชีเป็นคนที่พูดไม่รู้เรื่อง
เอ้ย
<laughs> นักบัญชีต้องทะเลาะกับเซลล์เพราะว่าเซลล์มีหน้าที่ขายขายขาย